เดี๋ยวมาดูว่าเครื่องผลิตน้ำแข็งรุ่นนี้มันเป็นอะไรนะ พอดีเจ้าของเครื่องเขาให้เอามาซ่อมดู เสียบปลั๊ก มันจะขึ้น กระพริบ on off โอเคลองกดเปิดปิด on off ตรงนี้ทีหนึ่ง ตอนนี้ก็เครื่องติดแล้วนะ เขาบอกว่ามันผลิตน้ำแข็งได้น้อยนะครับ ผลิตน้ำแข็งได้น้อย ตรงนี้ก็ไฟแสดงสถานะ น้ำแข็งเต็ม ตัวนี้ก็คือต้องเพิ่มน้ำนะครับ ก็คือน้ำน้อย สันนิษฐานถ้าเครื่องทำงานปกติก็น่าจะมีแค่ อาจจะเป็นเรื่องทำความสะอาดฝุ่นละอองติดแผงคอยหรือไม่ก็เซ็นเซอร์ต่างๆนั่นแหละ แต่ต้องดูกันก่อน อ๋อ อันนี้ขึ้น สีแดงแล้วขึ้น alarm นี่ก็จะเป็นด้านใน มันจะเป็นบล็อกน้ำแข็งแบบนี้นะครับ น้ำแข็งทรงสี่เหลี่ยม เป็นเครื่องทำน้ำแข็งขนาด เล็กนะครับ ขนาดบ้านเรือนหรือขนาดห้อง ที่อยู่ตามคอนโด หรือเอาไว้ที่สำนักงาน ออฟฟิศเล็กๆก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเติมน้ำกันก่อน พอเติมน้ำเต็มแล้วก็เดี๋ยวลองมา ปิดเปิด reset ดูอันนี้เครื่องทำงานแล้ว พอเราเติมน้ำไป ไม่โชว์ ไฟสีแดงแล้ว ตอนนี้สถานะเครื่องก็ทำงาน ด้านหลัง เห็นหรือเปล่า พัดลม ลืมบอก nameplate นะ nameplate ก็จะ นี้ ice-maker โมเดลรุ่น HZB-13F แล้วก็จะเป็นขนาดนี้นะครับ อัตราการกินกระแส น้ำยา R635 กรัม ขนาด 10 กิโลจุด5อันนี้เป็นไซส์ของเครื่อง ไฟ 210 โวลต์นะครับ อันนี้เป็นพัดลม ส่วนด้านนี้ก็เป็น ชุดคอยล์ร้อน condensing เดี๋ยวดูเขาบอกว่ามันผลิตน้ำแข็งได้ไม่เต็มบล็อกนะครับ ผลิตน้ำแข็งน้ำแข็งมันบาง ก็ คงเป็นที่ปัญหาฝุ่นละอองหรือเซ็นเซอร์เนี่ย เดี๋ยวลองทำความสะอาดดู แกะออกมาแล้วด้านหลังก็จะเป็น ลักษณะนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องบอร์ด control นี่ก็จะเป็นพัดลมแล้วก็จะมี คอมเพรสเซอร์ด้านล่างนะแล้วก็จะมีชุด condensing ชุด solenoid valve ปัญหาหลักมันก็คือฝุ่น ฝุ่นเกาะแผงรังผึ้งจริงๆด้วยนะ มันจะเห็นข้างนี่ข้างใน อาจจะไม่เห็นชัดนะ หรือมันบดบัง คือมันตันฝุ่นนั่นแหละ นะด้านมองเข้าไปลึกๆ มันจะเห็นฝุ่นมันทำให้ระบาย ความร้อนไม่ได้นะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วทำความสะอาด ปัดเป่าฝุ่นหน่อยแล้วก็ลองเครื่องอีกทีหนึ่ง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำที่ดูดจากถังพักนะขึ้นไปสู่ระบบ ของเครื่อง ทำความสะอาดกันแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็ลองมาลองเทสเครื่องกันใหม่นะ สะอาดปราศจากฝุ่น ตัวนี้ก็จะเป็นพัดลม DC นะ พัดลม DC 12 โวลต์ ตอนนี้เราเปิดเครื่องแล้วนะ เครื่องก็ทำงาน ปั๊มก็ดูดน้ำขึ้น ก็เริ่มมีน้ำแข็งเกาะนะครับ ตรงบล็อกแล้ว นี่มันจะเป็นน้ำแข็งข้างใน ครับ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะผลิตได้ยัง อ้าว นี่ผลิตได้แล้ว เป็นน้ำแข็งแล้ว ตอนนี้ก็น้ำแข็งเต็มก้อนแล้วนะครับ ทีแรกบอกน้ำแข็งผลิตไม่เต็มก้อน ผลิตบางๆ ตอนนี้ก็เต็มก้อนเต็มแผงแล้วเนี่ย สามารถที่เคาะได้นะ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่นะครับมันจะเป็นก้อนสี่เหลี่ยมแบบนี้ แต่ตัวนี้มันติดกันเป็นพืช ถ้าเราเคาะหน่อยมันก็ออกเป็นชิ้นนะครับ เป็นก้อนใครก้อนมันเลย ถือว่าเต็มก้อนใช้งานได้แล้ว นี่กำลังผลิตใหม่รอบสอง ก็ใช้เวลาประมาณสัก 20-30 นาทีนะครับ การเคาะผลิตออกมาครั้งหนึ่ง